ชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในวันนี้ ที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยก็ได้มีรัฐมนตรี มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีองคมนตรี เพื่อทรง สวม สวมกอดสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้ เป็นภาพที่น่าปลื้มใจ และเป็นภาพที่น่าตื้นตันตื้นตันใจอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเราก็คงจะหาภาพเช่นนี้ ดูได้ยากยิ่งเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับพระราชธรรมทั้งสิบประการนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงยึดมั่น และก็ทรงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อยู่ตลอดมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงสนพระทัยต่อไพร่พระประชาราษฎร์อย่างไร ในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคล นะครับ และเทียนเท่าพระองค์ และต่อจากนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการ ทรงจุดธูปเทียนบูชา พระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์นะครับ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ